เอาไว้ไปโปรโมทใช่ไหมออกออกไปโปรโมท
Yeah, get up there. Yeah, Mama, give her a nudge. I want to see him put his hand in Mama's mouth. He's moving on.
ไม่มี ยังยังยังไม่เสร็จ ไปนู่นก่อน
ไปดูตัวอื่นไป
ก็เดี๋ยวเราโดนรับลูกเพนกวินไม่ได้เลย
น้องบอก น้องบอกมึงมาดูกูบ้างเรามาดูเตเด้ง น้องเรียกน้อง
จากกรณีที่เอ่อทาง อนุรักษ์ของอังกฤษอะค่ะที่จะบอกว่าหมูเด้งเป็นสัตว์ป่าทางนี้เขาว่ายังไงบ้างคะ
คือจากกรณีที่มีข่าวว่าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับเอาหมูเด้งมาสร้างผลประโยชน์สร้างผลกำไรซึ่งก็ไม่เป็นความจริงอย่างอย่างที่ที่เขานำเสนอนะครับคือเรายังคงความเป็นสวนสัตว์ที่มีภารกิจสี่ด้านด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอนุรักษ์วิจัยให้การศึกษาและพักผ่อนหย่อนใจนะครับตรงนี้เองเนี่ยใน ของน้องหมูเด้งเองเนี่ย เราก็มีการตรวจสวัสดิภาพสัตว์ทุกปีซึ่งสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยจะได้รับการตรวจประเมินสวัสดิภาพสัตว์เนี่ยภายในเดือนมีนาเนี้ยนะครับทุกปีจะต้องมาตรวจประเมินนะครับเราก็ มีทีมคณะตรวจประเมินสวัสดิภาพสัตว์เนี่ย จาก หลากหลายพื้นที่เข้ามาตรวจเรานะครับเพราะฉะนั้นเรายืนยันได้ว่าเรายังคงความเป็นสวนสัตว์ที่มีมาตรการในการจัดการด้านสวัสดิภาพสัตว์ต่อไปที่ดีต่อไปด้วยนะครับตรงนี้ครับ
กรณีที่มีกระแสข่าวเรื่องอังกฤษจะแบนน้องหมูเด้งอีกครั้งหนึ่งอะค่ะที่ว่าเป็นสัตว์ป่าคุณพอเราได้มาเห็นจริง
อ๋อนี่ครั้งหนึ่ง
ๆ แล้วในการเลี้ยงของเขาเขียวเนี่ยค่ะ เรามีความรู้สึกยังไงบ้างนะคะ
อืม อ๋อไม่ค่ะต้องพูดจริงๆว่าเอ่อเคยไปเที่ยวสวนสัตว์ที่ไมอามี่นี่แฟนบอกว่าที่นี่เขาเลี้ยงอย่างดีมากแบบปล่อยเป็นธรรมชาติซึ่งน้องไม่ได้รู้สึกกระโดนจำกัดพื้นที่เลยนะคะ จริงๆตรงเนี้ยไอ้ดราม่าที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยมันมันไม่ใช่หรือแม้แต่ที่บอกว่าอะไรนะอยากให้คนเลี้ยงเปลี่ยนเป็นผู้หญิงซึ่งจริงๆแล้วคุณผอเอ่อคุณผอก็เคยพูดมาแล้วว่าเอ่อ เอ่อน้องเบ้นเขาเลี้ยงมาตั้งแต่เกิดเพราะฉะนั้นเนี่ยเขารู้ว่าต้องต้องทำยังไงแล้วการผู้ชายเนี่ยเขามีกำลังมีแรงกว่าที่จะดูแลสัตว์ประเภทนี้นะคะไม่ค่ะคิดว่าทุกอย่าง ดีมากๆการดูแลที่นี่ดีมากๆค่ะดีใจมากๆที่ได้มาที่นี่ You want to say something there?
Swanity Cup.
<laughs>
<laughs>
Yeah.
No, what in English?
Happy, yeah.
Oh, okay. In English, uh, Syria Mudang is number one. She uh, bought a condo close to here just to be <laughs> close to Mudang, and um, she wants to stay here and see Mudang the whole day.
ค่ะ
เชิญเชิญนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเที่ยว
Uh, can you uh, like uh, you know uh-huh, invite your friends from America to come to uh, visit Mudeng and and the zoo here?
This this was the best zoo. I've been to many zoos all over the world. Honestly, this is so beautiful and one of the best zoos. It's so natural and it's just it's fantastic. It's very good. I recommend it to everyone.
Oh.